สวยแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นผีปลอมจริงด้วยอีผีบ้าเลยพี่ยามโอ๊ยปล่อยจับตัวมันไว้เฮ้ยจ้า
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พี่ยามจับตัวไว้ห้ามไม่หายไปเด็ดขาดนะ
ไปเร็ว กลับบ้าน เร็วเร็ว คุณบอล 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 คุณบอลคุณบอลผมขอโทษคุณบอล คุณบอล คุณบอลคุณบอลคุณบอลอย่าเป็นอะไรนะคุณบอล
น้ำมนต์
คุณบอล คุณบอลอย่าเป็นอะไรนะ พี่รักคุณบอลนะคุณบอลชีวิตพี่ขาดคุณบอลไม่ได้คุณบอล คุณบอล
พี่มนต์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น กำนันช้าง ทำไมไม่ดูแลน้องสาวฉันให้ดี
ขอโทษนะขอโทษ ขอโทษคุณบอล
ขอโทษนะ ขอโทษแล้วมันทำให้น้ำมนต์ไม่ถูกยิงได้ไหมล่ะ ไปไป
ขอโทษ
มน
พี่เพชรอย่าโทษกำนันช้างเลยนะ
พี่ไม่น่าให้คนมาด้วยเลย ไม่น่าเลย
พี่เพชร อย่าโทษตัวเองเลย ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก
พี่มอน พี่มอนจะแบบนี้
เดี๋ยวนะ ทำไมถูกยิงแล้ว ไม่เห็นมีร่องรอยหรือว่าเลือดอะไรเลยอ่ะ ถูกยิงตรงไหนเนี่ย